ถึงถือว่าการจัดงานปีนี้เรามี บรรยากาศที่เป็นกันเองมากที่สุด โดยเฉพาะเจ้าของบ้านก็คือไอ้แลน กระวงเล็บว่าใจวัดนะครับ ผมลืมไปใช่แล้วไม่พื้นนะครับก็ไอ้เชิดนะครับได้ กล่าวนำ ในเรื่องของ กับตรงนี้เดี๋ยวโทษนิดนึงกับ เพื่อนๆที่นั่งรับประทานอาหารอยู่นะครับก็รับประทานกันไปในโอกาสตรงนี้นะครับก็เชิญ ชัยวัฒน์ สุขลิ้มเป็น ผู้ที่กล่าวต้อนรับพรรคพวกในการเลี้ยงรังปีนี้เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม ชาวบ้าน ปันปือก็ยินดีมากๆแต่ว่าเพื่อนๆที่ได้มากันวันนี้พร้อมกับครอบครัวภรรยาหรือว่าสามี หรือว่าบุตร ปันปือผมเต็มใจครับแต่ว่า ได้จัดเป็นเจ้าภาพรับเป็นเจ้าภาพในปีนี้ ถ้าเกิดว่าบันปือ อาหารการกินอะไรก็ดูค่าตกของอะไรก็ช่วยยกมือช่วยแนะนำด้วย ครับที่ม่านที่อยู่บนเวทีนี่คือที่ม่านแต่ว่าช่วยกันมาเป็นแรมเดือนแล้ว แต่ว่าต้องช่วยทำผือให้เปือนประทับใจทำผือให้ผือมาแล้วมันปลายใจ ให้มันเข้ากับบรรยากาศของพวกเรา ก็มา นับว่า มาพบเพื่อนมาหลาวความหลังพอคนมันแก่แล้ว มาได้เห็นบรรยากาศมาเห็นหน้าเพื่อน ผมเองก็อายุก็ เหลือไม่กี่พื้นฟ้าแล้ว แต่อยากจะ เหลาความหลังกันบ้าง เหลาความหลังกันบ้าง ว่าผมเองก็ประทับใจแล้วก็ผมมีความคิดผมอยากจะ ให้วันนี้เกิดขึ้น ในสถานที่ของผมวันนี้ผมก็ได้ ตามที่นึกแล้ว ผมอยากจะหลาความหลังไอ้กัง เพื่อนผมมันมีอยู่คนเรียนรุ่นเดียวกับเรานี่แหละ ถ้าเกิดว่า เขาโยงนึง แต่วันนี้เขาไม่ได้มา บุคคลคนนั้นนั้น ใต้แต่ก็ไม่ได้มา เขาตายแล้ว คนนั้นก็คือจำนานตั้งกะหลัก เพื่อนคนนี้กับผมประทับใจ ที่ว่าเขา ก็มีความรู้สึกดีดีกับผม เหตุผลแต่ว่าผมพูดยกตัวอย่างพอเหล่าความหลัง จำนานสังกะหลักนี้อยู่ห้องนึงไอ้กลิ่งอยู่ห้องนึง ตอนที่ว่าเราอยู่เรากิน ผมกับคนนึงที่เล่นป่าอยู่ในสถานศึกษา แต่ เราก็เล่นการพนันตอนที่เราเรียนอยู่ไม่ใช่เล่นเพื่อว่าเราหวังเตียโนหวังเพื่อความอยู่รอด คิดดูว่าวันหนึ่งได้เบียร์ไป10 บาท เป็นขารถได้7 บาทเลือกขาข้าว3 บาท3 บาทนี้ทำเบื่อพัฒนาขึ้นมาได้ บางครั้ง ก็หมด ไม่เลือกสักบาท เกี่ยวกิดเผื่อนอยู่กลางหลังว่าก็บาทที่ก็บาทที่ เพื่อได้กินข้าวเบื่อเตียง เมื่อว่านผมยังเอาเล่แบนผมมาช่วยแล้วผมเจอ550กับเบียร์3 บาท แต่ว่าผมสามารถหนาได้ถึง300-400นั่นคือเด็กก็ไม่เรียน ก็ ไม่รู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าแต่ว่า แล้วผมเหล่าต่อเหล่า ไอ้กลิ้งคนนี้ เวลามันนานนะยกขึ้นปั๊บช่วยมือผมไปร้านปลาได้แล้วตีโยแต่ว่ามันมีร้านอาหารอยู่ร่องร้านตีโยล่างห้องประชุมแต่แรง ไปตั้งกิน3 บาทปลาเอิบไหม ก็อยู่ ไปเล่หนังกันก็ไปกัน3 คนไม่ได้ก้าวเล่ทั้ง3 คนอันลังลบบาน ถ้าเราเล่กันไม่หมดทำไม่ได้เล่หมด อันคือโป้เราเตเรก ว่าโน่ ไปบ้านมันผมยังจำได้แต่เด็กปากนั่งมันก้นปากนั่ง มันก้นปากนั่ง นุ่นไม่มีปากนั่งเมื่อก่อนนะนุ่นไม่มีต้องกามกวากเรือ พอกามเสร็จ ต้องเดินหลัดตองว่างนี่ตึงบานมัน พอไปถึง กลางแหวนบอกว่ามาแล้วก็กินข้าวก็กระหุ้งข้าวไอ้ลิงไอ้กิ่งว่ามึงแก้มอาบน้ำก็ตัวเดียวได้ขึ้นมากินข้าว ผมกันหนึ่งว่าเมื่อบานเรา ตักกันข้าวก็ดุ่มข้าวดุ่มข้าวล้านมาหัวก็เลยนานามาหมดตุ้มแล้ว เราด้วยความที่ว่าเราไม่รู้ว่าสภาพพื้นที่บ้านก็เป็นปือ เพราะว่าบ้านเขานี่โอ่งจะอยู่รอบบ้าน พอถึงนาก้นเก็บน้ำพอถึงนาแหลงน้ำในโอ่งมาจ่ายแต่เราโอนใจว่าเต็มตีเราไม่รู้ อัน เหตุการณ์นั้นก็ยังไม่ตั้งกันกับเหตุการณ์พอเราจบกันไป ผมจบปั๊บผมปักเรียนเรียบปี พอเหตุผลบางอย่างทางครอบครัว พอปีต้องผมไปเรียนบางพูนที่ปทุมธานี เรียนบางพูน ผมแฝกอยู่ปากแฝกกองจันทร์ แต่ที่มีอยู่วันหนึ่งไอ้กิ่งมา ไอ้กิ่งว่ามึงอยู่กี่คนว่าอยู่กับน้องถ้ากูก็ปักกันได้ไหม มันว่าได้ถ้าผมว่าได้ กายโยกันจนหวาโน ก็มีไรก็กินนั่นกัน แล้วก็มันมีบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง บุคคลนั้นนั้นมากันในงานนี้แต่ไม่รู้จำได้ไหม เดินมาหาผมเตะตายแกวะ ไว้เล่นเล่น พวกเราวันยั่งไกลเลยแต่ไม่ได้ทำงานไม่ได้เรียน ผมว่านัวนูโยกลางบน เดี๋ยวผมย้อนคำตามก่อนว่าแต่ว่ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง แต่ว่ามาพอผมตายแกวด แล้วก็ตามผมไหวเล่นพวกเราวันยังไกลเลยแต่ไม่ได้เรียนไม่ได้ทำงานบุคคลนี้อันคือ ผมเล้งไม่ต้องใช้ตำแหน่งหน้าที่ไอ้เลี้ยงนี่ บุญเลี้ยงกายม่านนี่ไม่รู้มันจำได้เลยไหม บ้านนั้นแต่ที่ว่าน่วมขึ้นไปแล้วนอนว่าตีข้าวอยู่ ไอ้กลิ้งนั่นนอนแลทีวีอยู่ในห้อง แล้วก็ป้า ไปเป็นลูกจ้างกรมพัฒนาชุมชนตัวไม้เลย กรมพัฒนาตีดินเนอชุมชนตีดิน แต่ทีหลังมันไปกาควาย มันรวยจนได้ตั้งบ้าน มีเมีย บ้านละงานติดเจอเมียพอทีหลังมันมาเป็นเบาหวาน เป็นเบาหวานแล้วมาเป็น ไต เป็นไตจนว่าอ้อแม่มตอนนั้นบ้านมันเมียวได้แล้วตอนนั้นนายกลิ้งมาโยลาดเปล่า คนแต่ดูแลไอ้กลิ้งลาวการหนังอยู่ในห้างนี้แหละลาวคนหนึ่งลาวแต่ไม่ต้องบอกว่ามันตำแหน่งไรแต่มันใหญ่แก่ไหนนะ ไอ้ติดนี่ติดเองชวนนี่คนป่าโม่อยู่ นี่ความเป็นเพื่อน ผมมันขึ้นไปกรุงเทพนานๆครั้งบอกว่าต้องลบมาทำงานที่บ้าน แต่ถ้าว่าผมขึ้นไปผมไปเยี่ยมมันไปเยี่ยม แต่พอจนถึงว่าการสิ้นสุดของมัน คือมันนี่จ่ายเลย ตายติดนี่แหละคนป้าลบ ป้ามาได้เตรียมรู้รานตายจะเตรียมรู้รานไม่ถึงเรื่องเนี่ยติดเนี่ยเรา ตายติดส่งความมาผม ก็เอาร่วมพ้นกันเราไปกันเสียคนถ้าจำได้มีจารงมีดินไม่รู้มีไก่เลยผมจำไม่หมดแล้วแต่ว่าโน่ ไอ้เบ้งกันนะ เราไปกัน5 คน พอไปถึงบ้าน มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมารับ ว่ามาแต่ไหนผมบอกว่ามาแต่ตรัง ว่าโน่ แต่ว่าเป็นเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันว่าโน่ ก็พอว่าเป็นปนันปั๊บแกตามขึ้นมากำเรา ว่าไอ้เล่นมาไม้ ผมมันยกมือไหว้ผมว่ากับผมแกร้องได้ผมมันสะอึกนี่คือความเป็นเพื่อน เรามาคิดว่า เรา กับเพื่อนอย่าให้ถึงว่าเพื่อนตายแล้วต่อเราไป นี่ว่างเราอยู่เราพบกันนี่ปีก็ไม่ใช่มากมายปีละครั้งพอ ว่านู่น ผมว่าเนี่ยจุดประกายเลยว่าผมอยากให้เพื่อนมาพบกัน นะ แต่ว่าพันปือกาอ่านนี่ขอให้ มีปัญหา ใครเพื่อนคนไหนที่ว่ามีปัญหาอะไรก็ผมขอให้ช่วย ขี่ค่ายกันให้ได้นะครับ แล้วก็ โอกาสนี้ผมขอให้อ่านนี้เป็นอ่านที่ว่า อย่าเอาความเกลียดมาพูดกันอย่าเอาตำแหน่งมาก้มกัน เราเอาความเป็นเพื่อนมาโน่กัน เอาขอบคุณมากครับผมก็พูดตอนนี้ครับ
กับก็เรียกประมือดังๆให้กับชัยวัฒน์ สุขลิ้มครับไอ้แลน ได้สารามาครับ จาก อดีตที่ผ่านมาแล้วก็ความจริงใจผมไม่ต้องโซยให้เห็นเต่าได้เร็วนะครับมันมีความหมายอยู่ในตัวใช่ไหมอาจารย์ ครับครับในโอกาสตรงนี้นะครับก็ เพื่อนเชิดได้ กล่าว ในความรู้สึกต่อ เจ้าบ้านปักหัวเป็น
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆเกษตรตังหลุนเซ่ทุกท่านนะครับ ป่าเปียวเว้นมาจนถึงวันนี้นะครับใจวัดต้องเดือนที่เรา เห็นหมดเป็นแก๊งใจวัดนะครับเพื่อนๆได้มีชั้นทานุมัตินะครับ ในเพื่อนรุ่นเรานะครับได้มีชั้นทานุมัติว่าจะมอบของที่ระลึกชิ้นหนึ่งให้ใจวัดนะครับเป็นชิ้นที่มีความหมายนะครับเป็นผามงคลมากนะครับและมีความหมายมากสำหรับบุคคลคนนี้สำหรับเพื่อนคนนี้นะครับ เราชิ้นใน ห้าภาพนี้มาใช้เวลา2 อาทิตย์เป็นภาพที่เป็นภาพวาดของนักวาดระดับประเทศนะครับ เหมือนกับอาจารย์ที่ของเชียงรายที่วัดทางชีดีที่เก้าข้าวนะครับอะไรกูสิปีปัดนะครับ อาจารย์จะเริ่มบนจะเริ่มใช้กูสิปีปัดนะครับก็เป็นศิษย์เดียวกันกับของอาจารย์นะครับก็วาดภาพนี้ขึ้นมาเป็นรูปภาพมงคลที่มีความหมายมากนะครับ ซึ่งจะเหมาะสมกับเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับผมจะให้คุณจรูนหรือมุดีเป็นคนกล่าวความหมายของภาพนี้นะครับเชิญ
ตอนนี้ภาพเรายังเลยไม่เห็นนะครับ
ครับขอบคุณ
แต่โมดินกล่าว
ประเทิดครับ จากตำนานจีนโบราณ ปลาภาษาจีนว่าอื้อ แปลว่ามากมาย หรือเลื่อหล่อน เป็นคำมงคล ให้มีสิ่งที่ต้องการอาทิ ทรัพย์สินเงินทองลาภยศและสรรเสริญ ปลาลี่หรือหลีอื้อ เป็นปลาที่มีความมานะ เพียรพยายาม กระโดดข้ามประตูมังกร แห่งสวรรค์จนได้เป็นปลามังกร ถือว่าเป็นปลาอันศักดิ์สิทธิ์สง่างามและมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ดอกบัว เป็นดอกไม้ มงคลตั้งพุทธศาสนา ใจรองรับพระบาทพระพุทธองค์ ถือเป็นดอกไม้บนตะวันแดนทุกขาวดี ที่มีความบริสุทธิ์จากการล้อมรวมจิตวิญญาณ ในการสร้างสมบุญ บารมี ความศักดิ์สิทธิ์น่านับประการ ปัจนีจิตรกรโยและนิ่งแอ่งดอกเงินเชียงใหม่ ได้นำเอาปลาลี่อือถึงเป็นปลามังกร และดอกบัวแอ่งสวรรค์ มาร่วมกันในมหาสมุทรแอ่งจักรวาลบนพื้นผ้าใบ ป้ายใต้กรอบรูปมงคล ซึ่งนั่นคือกรอบที่จะสื่อถึงความเพียรพยายาม หรือรัฐรุจริต ความมั่งคั่งร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทอง ความเปรียบพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญ ความเจริญเลิศล้ำคุณธรรม จริยธรรมและความเสียสละ และตีทุด คือแห่งที่มาของชีวิตตีทุกสมบูรณ์ กรอบรูปอันนี้เป็นมงคลศักดิ์สิทธิ์นี้บุคคลที่มีคุณสมบัติควรค่าแก่การครอบครอง คณะเปือนเกษตรกรรมรุ่นที่14จึงมีชั้นตานุมัติให้ คุณชัยวัฒน์และคุณนายนาทุกลิมเป็นเจ้าของกับขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ครับโอกาสนี้ก็ให้ประธานดุลนะครับคือ ประสิทธิ์หรือหมอนะครับเป็นผู้มอบให้กับเจวัด
อ่า ต่อเดียวป่าเปิดเพ่งมันจะเป็นป่าเปล่าเป็นพื้นผ้าพอก่อนนะครับเราจะพลิกต่อเดียวนะครับจากที่ว่าเป็นป่าข้าวแล้วก็
ตอนนี้ในปากมีอาหารอยู่นะครับแต่ว่า
บรรจงหวาดขึ้นมานะครับเชิญครับเชิญ
สายตามองมาทางนี้กัน กับเราก็แยมขึ้นมาแล้วนะครับ เราเยี่ยมขึ้นมาพับนี้ด้านล่างปาบนะครับอย่าโอ้หัวไม่เลย ตอนนี้จะเริ่มพลิกนะครับกลับภาพกลับภาพ เรากลับภาพ เป็นภาพช่วยไม่ผมก็ยังไม่เห็นดีนะไอ้นี้เป็นไอ้ไล่ตันดี กับปรบมือดังๆดีครับนี่คือภาพที่มี บารมีรุ่ง กับแล้วก็จะรุ่งช่วยยกไอ้รุ่งตรงนี้ครับตรงนี้เผื่อนี้ใต้ภาพได้เลยเชิญนะครับ ใจวัดไปยืนรับอยู่ข้างหน้า กับความไม้ก้องภาพก็ตามดี มู่ดินนานไปแล้ว ผมเองนะครับมีเส้นอยู่พอเห็นภาพนี้ก้นพองจริงเลย ก้นพองนะครับถือว่าเป็นภาพแต่ มีอำนาจมีบารมี อันนี้แรงโดยกลุ่มหม้อและความรู้สึกของตัวเอง
ขอบคุณหมาครับทุกๆคนครับ
กับลำดับต่อไปนะครับการ จารุ่งนะครับจารุ่งนี่มีเจอเล่นว่ารุ่ง เป็นคนดีน่ารักนะครับเพื่อนเพื่อนเล่น